กันน้ำนะเดี๋ยวก็เอาผมเอาเบอร์ เบอร์หยาบลงก่อนนะครับ ขัดไม่ได้ ให้มัน เนียนกริบหรอกนะครับผมแค่ขัดสีเดิมสีเดิมเนี่ยมันค่อนข้างจะซีดแล้วมันเสื่อมคุณภาพไปแล้วนะ ถามว่าจะพ่นเลยก็ได้ไม่ได้แต่มัน ผมว่าขัดสักหน่อยเพราะมันมีสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆอยู่ผมว่าจะขัดสักนิดนึงนะครับ เรื่อยนะ ขัดฟอยล์สีเก่ามันออกหน่อยแล้วก็ขัดด้วยเบอร์ละเอียดให้มันเนียนนิดนึง เสร็จไปแล้วนะครับงานหยาบงานหยาบ ขัดขูดติ๊กเกอร์นะครับขัดขูดติ๊กเกอร์ขัดผิว เอาง่ายๆคือผิวรถตัวนี้ ของเดิมอ่ะมัน มันเป็นขุยหมดแล้วอ่ะมัน แลกเกอร์ไม่มีแล้วอ่ะมัน เสื่อมสภาพหมดแล้วล่ะ แล้วผมก็ต้องขูดละขูด ขูดแล้วก็ขัด นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ขัดละเอียดมากนะขัดหยาบขัดหยาบ ขูดแล้วขัดขัดหยาบขัดด้วยกระดาษทรายขัดถึงเนื้อนะบางส่วนบางส่วนก็ไม่เป็นไรขัดเอาแลกเกอร์ออกขัดทรายหยาบไปลงด้วยกระดาษ กระดาษทรายเบอร์ร้อยแล้วก็ลงด้วยเบอร์แปดร้อยเอ้ยแปดร้อยถูกแล้ว เดี๋ยวดูตอนเสร็จอีกครั้งแล้วกันเมื่อ พ่นสีเสร็จประกอบเสร็จ <laughs> ขัดขัดขูดขูดสติ๊กเกอร์เก่า ผมทำงานหยาบนะไม่ได้ละเอียดมากแบบละเอียดยิบผมก็ขัดหยาบหยาบทีนึง ตอนนี้ก็มีสีรองพื้นเก่าอยู่สี สีเกร นะเดี๋ยวลองพื้น รองพื้นใช้ได้เลยครับผม เบื้องต้นเบื้องต้น ดังใจนะครับดังใจสีดังใจที่ผมอยากได้ ใกล้เคียงกับสีเก่า ใกล้เคียงสีเก่า รอยที่เห็นชัดก็คือรอยขัด <laughs> ผมขัดหยาบนะฮะมันไม่ละเอียด ถ้าจริงคนที่อยากให้สีออกมาสวยๆกริบเนี่ย ต้องขัดให้ละเอียดลงทุนขัดหน่อย ผมไม่เอาอ่ะขี้เกียจแล้วเหนื่อยนะครับเหนื่อยมาก คือเอาพอดีพอดีเอาพอเอาพอใช้ได้นะครับ แต่ผมโอเคกับนะเบื้องต้นนี่พ่นพ่นครั้งแรกนะครับ ด้วยความที่ทำ แบบบ้านๆนะว่ามันก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะเพราะว่ามัน มันไม่ได้เน้นสวยงามปิ๊บแล้วเราทำเองนะ งานเป็นชิ้นชิ้นงานเก่าอะไรประมาณนั้นนะผมว่านะ มันเลย มันเลยค่อนข้างที่จะ เราทำเองอ่ะย้อยบ้างนั่นบ้างก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหม มันไม่สวยเวอร์ก็ไม่ได้ซีเรียสไง <laughs> แต่ด้วยความที่เราอยากทำมันก็มีความรู้สึกเฮ้ยฟินฟินน่ะ ผมว่าอยู่พื้นผิวครับ พื้นผิวถ้าขัดกริปนะเนี่ยออกมาปิ๊บของผมพื้นผิวผมขัดไม่ผมขัดไม่เรียบ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเนี่ยเห็นไหมลอยๆ ผมขัดไม่เรียบครับก็เอาตามนี้เลย ผมต้องการมองระยะไกล <laughs> พ่นฉ่ำๆกันเลยทีเดียว <laughs> ก็ โอเค รอยขรุขระรอยตามมดนู่นนี่นั่นไม่ซีเรียสครับ นะไม่ซีเรียสเลย ขอแค่นี้ชุดกระโปรงหน้ากระโปรงสองชิ้นฝาครอบหนึ่ง แล้วก็ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังเป็นสีดำ ฝาครอบ ไฟหน้าไฟหลังเป็นสีดำ แล้วก็ตัว body ข้าง ตัว body ผมโอเคแล้วนะครับ ได้ทำความสะอาดน้อยๆสนิมคราบไคลที่มันเกาะเกาะอยู่นะครับได้ความสะอาดแล้วเคลือบน้ำยาไปหนึ่งรอบก็ทำให้ ชุ่มชื่นนะครับชุ่มชื่น เดี๋ยวประกอบชิ้นส่วนนะครับ นี่สีฟ้ามองไกลๆสวยครับอย่ามองใกล้ๆมองใกล้ๆก็จะมีรอยของติ๊กเกอร์ที่ขูด <laughs> ผมใช้มีดขูดนะ เอาง่ายๆคือ ทำด้วยความเรียกว่าสบายใจของตัวเองลวกๆหยาบๆมันเลย นะแต่ถ้าเราสามารถผมเหมือนผมบอกแหละขัดผิวได้เนียนกริบนะยังไงก็พ่นมาสวยแต่ผมแค่นี้ผมโอเคผม happy อ่าค่อยเป็นค่อยไป ตอนนี้ของเดิมเป็นสีดำนะตอนนี้มันสีฟ้าไปโอเคครับ ถูกใจก็ถูกใจ อย่างน้อยคือใหม่กว่าเก่าเยอะ นะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้วครับเนี่ย body สองด้าน ดูดีกว่าเดิมเยอะครับดูดีกว่าเดิมเยอะเยี่ยมเลย เอ๊ะงบประมาณห้าร้อย มันเป็นขุยเป็นสนิมแบบสุดๆอ่ะ คืออย่างน้อยๆมันได้ล้างแบบ นะครับจริงๆแล้วก็เราได้ปลดปล่อย สีเดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์เล็กน้อยสติ๊กเกอร์ไม่ได้ติดของเดิมนะติดเอาสติ๊กเกอร์รูปโน้นรูปนี้มาติด นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ตัวนี้หักนะของเดิมมันพลาสติกมันขันหักนะเรามีตัวนี้ก็เสริมเข้าไป แข็งแรงครับ ปุ๊บงาน นี้กับตรงนี้โอเคหนึ่งน็อตสองน็อต ตรงนี้สามน็อต สามน็อต อืมตัวนี้ได้ โอเคมันหวานไปแล้วฮะต้องใช้ตัวแบบนี้แต่ว่าข้างในยังไม่หวาน โอเคครับ แก้ไขได้ นะก็ประกอบเข้ารูปเข้าร่างไปเรื่อยๆนะครับผม ใช้น็อตเก่าบ้างน็อตใหม่บ้าง นะฮะ คลิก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  กดกดอัดอัดเข้าไป เดี๋ยวดูไปดู ดูตัวจำ หักนะงานประกอบประกอบยากครับ คือน็อตผมอะ อ่าไม่ได้กองเป๊ะ <laughs> ถอดมาแล้วจำไม่ได้น็อตตัวไหนตัวไหนแล้วบางทีตัว body ในมันหลุดอยู่นะตอนนี้ก็ยังเหลือ ไฟหน้ากับ กระโปรงหน้าแล้วก็ตะกร้า นะครับไฟหน้ากระโปรงหน้าตะกร้าก็จะเสร็จละ แต่โอเคอยู่กับที่ประกอบก็ครบถ้วนกระบวนความ นะน็อตของเดิมไม่ได้หายไปไหน ความแข็งแรงก็ยึดอยู่ตาม body เดิม แต่ก็โอเค happy อยู่ระดับหนึ่ง นะครับเดี๋ยวพยายามรีบประกอบ โอเคนะผมพยายามปิดจ็อบ ตอนนี้หลักๆก็ เกือบสองทุ่มแล้วนะ <laughs> เหนื่อยครับ ประกอบยากกว่าแก้ถอดทำนะประกอบมัน บางทีรูน็อตโน่นนี่นั่นนะครับแต่ก็หาทำกันจนเจอ โอเค ถ่ายมืดๆเลยครับเพราะว่าพยายามปิดจ็อบของวันนี้ให้เสร็จ นะครับไม่ไม่รอ ถ่ายพรุ่งนี้แล้วเหนื่อยแล้วครับนี่ฮะเบื้องต้นอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ สีก็โอเคยังเหลือติ๊กเกอร์นิดหน่อยที่ผมจะต้องเก็บ ก็คือเอาง่ายๆ เก็บอะไรบ้าง ติดโลโก้ของตัวเอง <laughs> ให้เจ้า โลโก้ท่องเที่ยวตามฝันให้เจ้าเจ้าแก่ นะครับดูภาพกว้างๆแล้วกันโอเค ถามว่า happy ไหม happy ครับ ออกมาถูกใจถูกใจมากนะครับ จากเดิมที่ อ่า เก่ากึกสกปรกมากนะครับสีไม่เรียบได้ดั่งใจก็ ถือว่าใหม่นะครับถือว่าใหม่ นะแล้วก็ติดติ๊กเกอร์ ทุกอย่างดีพร้อมกับใส่สี อืม นะปิดจ็อบได้ นะครับสีก็บอกแล้วนะพ่นตามใจชอบนะฮะแต่ก็โอเคแล้วไม่ต้องเงาแวว ขอให้ออกมาแล้วเอี่ยมขึ้น นะสีของ body ดูตอนรูปเก่าได้เลยนะ ของเดิมนี่คือ ซีดเซียวแดดเผานะก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานอีกเท่าไหร่แต่ก็ เจียมครับ ไม่ว่าเป็น body เครื่องโน่นนี่นั่น คือเจ้าแก่ผมกลายเป็นรถ เอาจริงคือกลางวันนี้ยิ่งสวยไปใหญ่ <laughs> ตามสไตล์นะครับสีฟ้ากับสีดำเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนสีฟ้าที่เป็นฟ้า แนวออกฟ้าแบบครีมครีม กลายเป็นฟ้าอย่างนี้ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะไม่ได้มี อะไรที่เปลี่ยนแปลงแค่ทำสีทำความสะอาด ทำสีใหม่ รถยี่สิบเอ็ดปี คือ body ทุกอย่างของเครื่องเนี่ยมันโอเคอยู่นะฮะ รถคันนี้ ลองถามหน่อยสตาร์ทเครื่อง ไม่ได้ขี่ หลายวันแล้วด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่า พอไม่ได้ขี่หลายวันสตาร์ทยากนะครับแต่ผมเพิ่งสตาร์ทไปเมื่อวันสองวัน เนี่ย ผมต้องการปิด job ให้เสร็จวันนี้นะครับถ่ายเพื่อปิด job ให้เสร็จ วันนี้มา late แล้วด้วยแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ เนี่ยสตาร์ทปุ๊บก็ติดนะ Honda เป็นรถเลยที่ดีนะฮะดีมาก สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บ ไฟท้ายติด เดี๋ยวไฟเบรกให้ดูไฟเบรกเบรกเท้า นะฮะไฟเบรกเท้าติด นี่ เห็นไหมไฟเข้าอ่ะ เบรกมือ อ่าติด มันดีอ่ะ คำว่าเป็น Honda ไฟส่องสูง นะฮะ ไฟสูงไฟต่ำ ติด อืม อืม ไฟเลี้ยว ยังอย่างเดียวนะเตรเตรไม่ได้เปลี่ยนเตรใหม่ ไฟเลี้ยวขวา ความภูมิใจของคนทำรถนะบางทีเราทำแล้วเรา happy เพราะว่ากว่าจะทำเสร็จนี่ เหนื่อย เบรกใช้ได้เครื่องยนต์ใช้ได้ไฟเลี้ยว ติดอะไรติดก็คือโอเคผ่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปทำงานเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอปิดจ็อบนะปิด เดี๋ยวติดติ๊กเกอร์นิดหน่อยผมก็เก็บผมพาคันนี้ไปทำงาน นะไม่ได้ขี่หลายวันต้องพาเขาไปทำงานบ้างเอาคันน้องสาวเขาเก็บ โอเคนะ เจียมผุดเจียมผุด เหนื่อยครับเหนื่อย แต่ก็ happy ประสบความสำเร็จในความตั้งใจที่จะทำก็คือใช้เวลา เอาจริงๆถ้าจริงสองวันเต็มๆ ถ้าสองวันเต็มๆน่าจะเสร็จนะครับที่ผมทำเพราะว่าผมทำแบบงานง่าย สีผมไม่ได้ละเอียดนะครับแต่ก็ผมทำเป็นงานง่ายแต่ถ้า ทำงานละเอียดจริงๆผมว่าสามวันน่าจะเสร็จนะครับเก็บสามวันจริงๆ มันจะหนักกับการขัดอะแต่ก็ว่าแหละ ทำแบบหยาบๆก็สองวันเสร็จ เจียมสวยผุด happy มากโอเคปิดคลิปนี้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเหลือติดติ๊กเกอร์อะไรเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูอีกทีนึง